สวัสดีค่ะ อยากเล่าเรื่อง วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องปากพาซวย พาแขกที่ไม่ได้เชิญเข้าบ้าน เมื่อตอนประมาณปี 2552 ตอนนั้นดิฉันเรียนอยู่ม.6 แล้วที่บ้านกำลังหาซื้อบ้านใหม่ เนื่องจากบ้านเดิมเป็นทาวน์เฮาส์ ป๊าเราเลยอยากได้บ้านเดี่ยวสวยๆสักหลังราคาเบาๆ เลยตัดสินใจไปดูบ้านหลังหนึ่งที่ไม่ห่างจากบ้านเก่าเราเท่าไหร่ วันนั้นตอนเย็นๆเลิกเรียน เรากับที่บ้านเลยขับรถไปดูบ้านหลังนั้น ขออธิบายนะคะว่าบ้านหลังนั้นสวยมาก เป็นบ้านชั้นครึ่ง ตอนแรกเดินเข้าไปโอ้โห พื้นที่ใช้สอยเหลือเฟือ มีเฟอร์นิเจอร์ครบ import จากเมืองนอก เพราะเป็นบ้านของภรรยาคนต่างชาติ ซึ่งน้าเขาจะย้ายไปอยู่กับสามีที่อังกฤษ เราก็ชอบมาก ซึ่งน้าเขาจะย้ายไปอยู่กับสามีที่อังกฤษ เราก็แบบชอบมาก แต่คิดตรงที่เป็นบ้านมือสองเลยไม่โอเค ม้าเราก็ไม่ค่อยว่าอะไรเพราะใกล้ที่ทำงานม้ามากกว่า หลังจากดูบ้านเสร็จ เราก็กำลังขับรถกลับบ้าน แต่ทางหน้าบ้านคุณน้าคนนั้นเป็นทางเดินรถทางเดียวซึ่งกลับรถไม่ได้ ป๊าเราเลยขับไปข้างหน้าก่อนเพื่อหาที่กลับรถ สองข้างทางเปลี่ยวมากเราคิดในใจ ทำไมทางกลับบ้านมันไม่มีเลยนะ ทั้งๆที่ 1 ทุ่มกว่าๆมืดเปลี่ยวและน่ากลัวมาก ทางซ้ายมือคล้ายๆเป็นโรงงานเล็กๆทำอะไรสักอย่าง พอเห็นทางข้างหน้าเป็นทางสี่แยกเล็กๆ ซึ่งแน่นอนไม่มีรถเลย มีแต่คันของที่บ้านเรา ป๊าเราก็หักท้ายเข้าซ้ายมือปรากฏว่าทางขวามือเป็นหอพัก เรามองเห็นตอนแรกตกใจมากจากลักษณะของหอคือ เป็นหอสองชั้น และไม่มีห้องไหนเปิดไฟเลย มันแปลก แปลกมากที่สำคัญ มีต้นโพใหญ่กลางซอยเข้าหอ บ้าไปแล้วด้วยความที่ปากไวกว่าความคิดเลยพูดขึ้น หอบ้าอะไรอยู่ทางสี่แพร่ง มืดก็มืด น่ากลัว พี่เราป๊าม้าเราเงียบหมดไม่มีใครพูดอะไร เราชะงักเพราะคิดว่า อ้าว ชิบหายละกู ทำไมทักแบบนี้วะ ปากเสียจริงๆ ปกติเราเป็นคนเห็นอะไรแปลกๆตอนกลางคืนบ่อยมาก แต่ละครั้งทำเราสยองหลอนไปหลายวัน และหลังจากนั้นเราก็เริ่มเจอเหตุการณ์แปลกๆ ไม่รู้ว่าเราคิดไปเองหรือว่าอะไร วันหนึ่ง เราโดดเรียนไปกับเพื่อนๆ เราไปกับเพื่อนประมาณ5คนรวมเราด้วย นั่งรถไปวังหลัง ระหว่างที่เพื่อนเรากำลังจ่ายตังค่ารถเมล์ ยื่นแบงค์50ให้ กระเป๋าทอนมา2บาท พวกเรางงมาก มันถามเรามากันกี่คนวะ เราบอกว่า5คนวะ ทำไม มันเลยทวงตังทอนอีก8บาทจากกระเป๋ารถเมล์ และพี่กระเป๋า นางบอกว่า อ้าว ก็คนที่6ไง ถูกแล้วนี่ เพื่อนเราเถียง พี่ 6คนที่ไหน พวกเรามากัน5คน พี่กระเป๋ารถเมล์พูดขึ้นว่า น้องผู้หญิงผมหยิกเสื้อพละนั่นไง พวกเรามองหน้ากันแล้วเงียบไม่พูดอะไรอีกเลย เพื่อนที่นั่งเบาะข้างหลังคนเดียวรีบวิ่งขึ้นมานั่งข้างหน้าเรา และเราก็เดินเล่นวังหลังกัน เราก็ตะหงิดตะหงิดแล้ว เอ๊ะ ไอ้กระเป๋ามันอำป่ะวะ ช่างเหอะ ช่างเหอะ แค่8บาทเอง วันต่อมา เราก็คุยกับเพื่อนเราในตอนนั้นธุรกิจขายโปรตีนเชคกำลังมา เราบอกเพื่อนว่าจะไปสัมมนาเพื่อหารายได้เสริมบ้าง เราก็นั่งเล่นกันอยู่ประมาณ 4-5 ชะนีแอนด์เดอะแก๊ง ตอนนั้นพักเที่ยง โรงเรียนเรามีห้องเรียนประจำเดินเรียนบ้างบางวิชา เราเรียนศิลปะญี่ปุ่น อยู่ ชั้น3 พอดีมีเพื่อนห้องวิทย์มาคุยกับเพื่อนเก้งในห้องเรา เราหันหน้ามา ถามพวกเราแปลกๆ พวกเราก็ไม่ได้อะไร หลังจากเพื่อนห้องวิทย์คนนั้นกลับห้องไป เพื่อนเก้งนามสมมุติเก่ง ก็เดินมาหาพวกเราที่นั่งคุยกันอยู่และยิงคำถาม เก่งพูดว่า พวกเอ็งมีกันแค่นี้หรอ เมื่อกี้ใครใส่ชุดพละผมยาวๆหยิกๆวะ นั่งหันหลัง ใช่ไอ้เอ้ หรือเปล่า พวกเอ็งรู้จักมันด้วยหรอ อ้าว งงเป็นไก่ตาแตก เอนี่ห้องวิทย์ ซึ่งพวกเราไม่รู้จัก ตรูอยู่ของตูแค่นี้ แล้วเราเลยพูดขึ้นว่า มึงบ้าหรอ กูอยู่กันแค่นี้ ไม่มีใครมานั่งด้วย เก่ง เมื่อกี้บีเห็นว่านั่งตรง กูก็เห็นมานั่งด้วยเลยงง เพื่อนเรา ไอ้เอ นี่นั่งข้างใคร เก่ง ข้างเอ็งอะ มานั่งกะกูทำไม เพื่อนเรา และตอนนี้เห็นปะล่ะ เก่งเลยพูดว่า เออ มันหายไปไหนวะ เพื่อนหันมองหน้าเราแบบสยองสยอง เรานี่เงิบเลยจ้า เก่งเลยเดินจากไปทิ้งพวกเรางงและสยองสยอง มันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อวานกับวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เราไม่ชอบเลย นี่มันกลางวันนะเว้ย ก็บอกว่าที่เกิดขึ้นกับเรามันเป็นเวลา1อาทิตย์เท่านั้น ตั้งแต่ไปดูบ้าน พอวันเสาร์เรานั่ง BTS ไปลงเพลินจิต สัมมนาเสร็จเกือบ3ทุ่ม เราเคว้งเลยไม่รู้ว่ากลับบ้านยังไง บ้านต้องกลับทางสายใต้ใหม่ เราเลยนั่งรถเมล์ไปแถวแถวถนนเส้นหนึ่ง แถวแถวจุฬา เราจำไม่ได้ว่าที่ไหน ตอนนั้นเราโทรถามทางเพื่อนและเพื่อนบอกเรานั่งรถผิดฝั่ง ให้ลงรถและข้ามสะพานลอยมาฝั่งตรงข้าม นั่งรถสายเดิมกลับ ระหว่างลงรถเราเดินขึ้นสะพานลอยมา เราเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ใส่เสื้อสีน้ำตาล กางเกงสียีนยีน เหมือนเดินตามขึ้นมา เราเลยกลัวว่าจะเป็นอันตราย เลยหันไปมองอีกที ตอนนั้นเราได้ยินเสียงคนเดินตามมาติดๆ หันหลังไปกลับว่างเปล่า ไม่มีใครเลย เรากลัวมากวิ่งลงให้เร็วที่สุด เพื่อนเราบอกใจเย็นๆ เป็นอะไร เราบอกขอวางก่อนนะ ถึงบ้านเดี๋ยวโทรหา ระหว่างทางที่เรานั่งรถตู้กลับบ้าน ซึ่งมันดึกแล้ว เรารู้สึกมีคนมานั่งข้างหลังตลอดเวลา เราระแวง หันไปมองบ่อยมาก แต่ไม่เจอใคร รถตู้มีคนน้อยมาก เหตุการณ์ทุกอย่างเราจำไม่มีวันลืม